เฮ้ย ทำไมนูเทลล่าของฉันถึงเล็กขนาดนี้ทำไมถึงเป็นฉัน เหมือนยาสีฟันมากกว่าไม่อิ่มแน่ๆฮะ ใช่แล้วฉันมีนูเทลล่าขวดกลางถูกใจสุดๆเลย ส่วนฉันมีนูเทลล่าขวดใหญ่มากๆของฉันเอง ฉันเข้าใจแล้วฉันจะเริ่มก่อนฉันมีช้อนเล็กๆเอาไว้กินได้พอดีมาลองกัน อร่อยจุง เฮ้อ กินอีก วิเศษไปเลยเฮ้ยฉันชอบ โอ้ฉันนึกออกแล้วเสียบช้อนลงไปในขวดจากนั้นใช้สเปรย์แช่แข็งนิดหน่อย จากนั้นดึงมันออกมาเย้ ได้ไอศครีมช็อกโกแลตแล้ว อร่อยจังฉันชอบไอศครีมนูเทลล่า เจ๋ง ถึงตาฉันแล้วนี่มาลองกันเถอะฉันมีช้อนที่ใหญ่กว่าโอ้โห ฟินแล้วก็หวานสุดๆฉันรักช็อกโกแลตของนูเทลล่า ฉันไม่เคยกินมันด้วยช้อนแบบนี้มาก่อนเลย อร่อยมากจริงๆ สุดยอด แอบกินดีกว่าตอนที่เควนตินกำลังเพลิน มาลองกัน เฮ้ยเฮ้ย ช้อนยาวนี่คืออะไรอะ นูเทลล่าของฉัน แซมขี้ขโมยขโมยนูเทลล่าของฉันได้ไงฉันเห็นทุกอย่างนะไม่แต่ทำเลยพอทีฉันจะหันหลังแล้วกินคนเดียว เฮ้ยหมดแล้วเหรอ แต่ยังมีเหลือติดขวดนิดหน่อย งั้นก็เทนมใส่ขวด เต็มๆเลยใช้ช้อนคนๆๆเยี่ยมมาก จากนั้นก็เทใส่แก้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ช็อกโกแลตเชค ฮะมาลองกันเถอะ อร่อย มาลองสิ่งที่เควนตินทำกันดีกว่าอร่อยจังเลย เฮ้ยนั่นมันอะไรอะแซมนายแอบดื่มน้ำของฉันอีกแล้วเหรอ พอกันทีมันคือของฉัน ฉันนึกออกแล้วว่าจะแกล้งเขายังไงมาสลับซอสตาบาสโคกันเถอะ เผ็ดจังเลย รู้สึกแย่ ออกไปนะแซมฉันกำลังยุ่งอยู่ ฉันมีนูเทลล่าขวดใหญ่มากๆต้องกินมันให้หมดเฮ้ย วิเศษไปเลยฉันชอบช็อกโกแลตของนูเทลล่าฉันอยากกินนูเทลล่าแบบนี้ทุกวัน ฉันมีไอเดียแล้วมากินนูเทลล่าของบริตนี่กันดีกว่า เอาสิไอเดียดีมาก เอาตรงที่เธอทำหกนั่นแหละ อร่อยจังเลยใช่ ฉันกินหมดแล้ว ไม่มีอะไรดีเท่านี้อีกแล้วล่ะเราทำสำเร็จ โอ้ทาคิสเล็กนิดเดียวและมันเผ็ดมาก ต้องระวังด้วยนะแต่บริตนี่มีขนาดกลางและมันยิ่งเผ็ดกว่า แต่เควนตินโชคร้ายที่สุดเขาได้ถุงขนาดยักษ์และเขาจะกินมันคนเดียวได้ยังไง ฉันนึกไม่ออกเลย เควนตินหนีไปไหนไม่ได้หรอกแซมเริ่มได้แล้ว โอเค มาลองกันเถอะมีแค่ชิ้นเล็กๆมันคงไม่เผ็ดขนาดนั้นหรอกมั้ง เฮ้ยไม่นะ นี่มันเผ็ดมากๆเลยฉันควบคุมไฟไม่ได้แล้ว มันจะระเบิดออกจากปากฉันเฮ้ยฉันพ่นไฟเหมือนมังกร อย่าหันมาทางนี้สิควันเต็มไปหมดเลย โอ้ตาฉันแล้ว ฉันยังไม่พร้อมเฮ้ยฉันกลัว ไม่นะมันใหญ่กว่าด้วยซ้ำไม่มีทางเลือกแล้วน่ากลัว ไม่ไม่ไม่ มาเริ่มแล้วฮะฉันควบคุมมันไม่ได้ฮะไม่นะ โอ้ยบริตนี่เธอจะเผาฉัน ช่วยด้วยมีไฟอยู่ทุกที่เลยบริตนี่หยุดนะ ฉันควบคุมมันไม่ได้ ปิดปากก็หูฮะ ฉันมีไอเดียเราต้องดับไฟเปิดน้ำ นี่ ทำอะไรกันเนี่ย หยุดนะ ฉันเปียกไปหมดแล้ว ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ ช่างเธอถึงตาฉันแล้วฉันไม่อยากกินเลยแต่ต้องรวบรวมความกล้าไม่นะมันใหญ่มาก หวังว่าฉันจะไม่ถูกไฟไหม้ฉันกลัวมากๆฉันเกลียดของกินรสเผ็ด แล้วเข้ากินสิกินกินกินเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเควนตินนะไม่นะฉันทนไม่ไหวแล้ว ต้องปล่อยไฟทั้งหมดใส่ถุงเฮ้ยขอยังชั่วหน่อย โอ้ไม่นะระวัง หลบเร็วอะไรไปไหนกันไม่นะมันกำลังจะระเบิดโอ้ตุ้มซะแล้ว ฉันมีหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าชิ้นเล็กโอ้โหเย็นจนขนลุก ส่วนฉันมีหมากฝรั่งรสบรอกโคลีอ้ายอย่าแหยงอะ และกล่องขนาดกลางด้วยจะกินได้ยังไง ส่วนฉันมีหมากฝรั่งสุดคลาสสิกอันใหญ่ ฉันถูกใจสิ่งนี้สุดยอดโชคดีแล้วครั้งนี้ แต่เควนตินจะเป็นคนแรก ก็ได้มาลองกันเถอะ ในนี้มีหมากฝรั่งยาวมาก หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ โดยรวมก็อร่อยดีเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น แต่ฉันทำได้เอ้ยหนาวจังเลย ต้องเป่าลูกโป่ง โอ้ไม่นะเควนตินถูกแช่แข็งเราต้องทำให้เขาอุ่นขึ้นด้วยเตาเผาแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องเควนตินฉันกำลังช่วยเขาอยู่บริตนี่เอ้ยหยุดก่อนหยุดพอแล้วเควนตินกำลังไหม้ฮะ ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ เฮ้ย ฉันไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ฉันเปียกไปหมดแล้วฉันชอบตอนถูกแช่แข็งมากกว่า โอเคตอนนี้ถึงตาเธอแล้วบริตนี่ โอเคโอเคใจเย็นนะ ก็ได้ก็ได้ฉันจะลองหมากฝรั่งของฉัน และในนี้ก็เหม็นมากๆไม่ ฉันจะไม่กิน เอาไปแซม เอาไป ไม่ เควนตินเอาไปสิ นั่นมันตาเธอ กินซะ ก็ได้ ฉันจะกินได้ยังไงอะ แบบนี้ไม่ต้องช่วยกันได้ ฉันกินเองดีกว่านะ นี่มันแย่จริงๆนี่คือหมากฝรั่งที่แย่ที่สุดเลย เราต้องเป่าลูกโป่งด้วยเอ้ยแย่จัง เธอเป็นอะไรไปอะไม่รู้สิ แซมถึงตานายแล้ว รอมาต้องนานแน่ฉันคิดถึงหมากฝรั่งนี้มากๆดีจัง อร่อยจังเลย และลูกโป่งก็เจ๋งวิเศษ กินอีกดีกว่า ดีจังเลยฉันชอบมากฉันมีไอเดียแล้วเอาส้อมต่อกับสว่านแล้วก็ ใช้แบบนี้เราจะได้กินเยอะๆเจ๋งสำเร็จ ทีนี้ก็มาลองกัน ไม่เคยคิดว่าการกินหมากฝรั่งจะสนุกขนาดนี้ อร่อยจังเลย เกิดอะไรขึ้นนะฮะ หมากฝรั่งแสนอร่อยแซมแบ่งให้ฉันด้วยนะ ไม่ เข้าใจแล้ว แซมขี้งกตลอด งั้นต้องแกล้งเขา เปลี่ยนสวิตช์สว่านและก็หมุนไปทางอื่น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะหมากฝรั่งกระเด็นไปทั่วเลย โอ้มันมาหาฉันเองเจ๋ง บริตนี่ไอเดียเจ๋งมากลุยเลย ได้ยังไงกันเหลือแค่นี้เอง แต่มันยังอร่อยอยู่ดี โอ้โหเมลิซ่าเค้กก้อนใหญ่มากๆและมีลูกกวาดอยู่มากมาย นี่ต้องเป็นเค้กที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอนแล้วที่เหลือล่ะ โอ้โหนาธานได้เค้กช็อกโกแลต แล้วกลัวอะไร ไม่จริงนะมีเลมอนเปรี้ยวๆอยู่บนหน้าเค้กแล้วของเกรซล่ะ หัวเราะอะไรกัน นี่เป็นเค้กที่น่ารักที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยนะ เล็กน่ารัก ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่สนใจพวกเธอหรอก มาลองเค้กของฉันกันเถอะ ดีจัง มีเจลลี่สีชมพูอยู่ข้างในเค้กด้วยวิเศษไปเลย เกรซมั่นใจได้เลยว่าตอนนี้ทุกคนต้องอิจฉาเธออยู่แน่ๆ มันไม่ใช่แค่เจลลี่เท่านั้นแต่ยังเป็นหมากฝรั่งด้วยเจ๋งมาเป่าลูกโป่งกัน ว้าวเจ๋งไปเลย ออกมาใหญ่มากดูสิทุกคนเฮ้ย ฉันเปื้อนหมากฝรั่งหมดแล้วเกรซทำมันลงไปเนี่ยฝันร้ายชัดๆโอเคถึงตาฉันแล้ว มาลองกันเถอะ น่ากลัวฉันมีเจลลี่เลมอนอยู่ข้างใน ขอให้มีรสหวานเนอะ โอ้ไม่ มันเปรี้ยวมากเปรี้ยวเป็นบ้าเลย อีนาธานน่าขยะแขยง โอ้ฉันขอลองเค้กของตัวเองนะ ไอเดียดีมากมาลองชิมกันสักชิ้น โอ้โหมีช็อกโกแลตและมีเจลลี่ใส่รุ้งอยู่ข้างใน ดีงามสุดๆฉันสิโชคดี เนื่องจากตอนนี้เมลิซ่ายุ่งอยู่เธอคงไม่สังเกตเห็นถ้าฉันกินเค้กของเธอ ดูน่ากินเหลือเชื่อ มาลองกัน อร่อยจังเลยอะ อร่อยกว่าเลมอนของฉันต้องเยอะ ฮะ หยุดกินเค้กของฉันนะ ใครอนุญาตให้เธอกินอ่ะเนธาน หยุดเดี๋ยวนี้ นั่นมันเค้กของฉันนะหยุดเลย โอ้ไม่นะมันกำลังถล่มทับฉัน เค้กล้มทับฉัน เอามันออกไป เพื่อนๆช่วยนาธานหน่อยนาธานจะได้รู้ว่าอย่ากินเค้กของคนอื่นเค้กของมาริซ่าก็เละหมดเลยช่างเถอะไปกันต่อดีกว่า ต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้รออยู่แน่ ครั้งนี้เธอได้รับน้ำอัดลมเกรซได้เล็กอีกแล้วไม่ต้องเสียใจนะ นาธานโชคดีกว่านิดหน่อยเขามีกระป๋องขนาดกลาง และเมลิซ่าได้น้ำอัดลมกระป๋องใหญ่อีกแล้ว นี่มันเรียกว่าถังชัดๆเลย เหลือเชื่อ งั้นมาเริ่มกันที่เกรซ เธออยากลองมันแล้วแน่นอน ใช่แล้วมาเขย่ากัน เยี่ยมนี่เปิดฝา อาปากกว้างๆน้ำพุ่งตรงเข้าปากเลยอะสุดยอด มีดอกไม้ไฟอยู่บนลิ้นฉันด้วยเจ๋งแต่ว่าหมดแล้วน่าเศร้าจังเลย ช่างเถอะ ถึงตานาธานแล้วรีบกินสิ แน่นอนฉันมีน้ำอัดลมขนาดกลางฉันอยากลองเหมือนเกรซจัง ฮะจะทำได้ไหมนะเขย่าเขย่า เขย่าแรงๆมายัง นาธานแน่ใจใช่ไหมกระป๋องของเธอใหญ่กว่านะโอ้นั่นมันน้ำพุชัดๆระวังทุกคน น้ำไม่ได้เข้าปากนาธานเลยสักนิด ฮะ น้ำพุสงบลงหรือยังเนี่ย โอ้โห นาธานยังเหลืออะไรให้ลองไหมเนี่ย หมดซะแล้วน่าเสียดายจริงๆมีแค่นั้นเอง ช่างเถอะงั้นก็ถึงตาของเมลิซ่า ไปกันเลยฉันมีกระป๋องใหญ่มากเพราะงั้นจะพลิกกระป๋องแบบนี้จะได้กินง่าย สวมหน้ากากป้องกันอ่ะฮะเรียบร้อยจับให้แน่นๆนะทุกคน ฉันจะเปิดเอง โอ้ โอ้โห มีน้ำเยอะมาก เหลือเชื่อไปเลย ทรงพลังมากเมลิซ่าจุดดอกไม้ไฟได้จริงๆเมลิซ่าไม่เป็นไรแล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะ เกรซกับนาธานไปไหน จะหยุดมันได้ยังไงอะเราเร็วกว่าแสงแล้ว ครั้งนี้คือโดริโต้รสเผ็ด โอ้โหน่าขนลุกมันน่ากลัวมาก มันคือมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลก นาธานได้ถุงใหญ่กว่า แต่เมลิซ่าคือผู้โชคร้ายที่สุด ไม่เคยมีใครเห็นห่อใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแน่ๆนี่มันมากเกินไป งั้นให้เกรซเริ่มก่อนดีไหมสุดยอด โอเค แค่เศษเล็กๆคงไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอก มาลองกัน ทุกอย่างก็โอเคดีนะ ถึงแม้มันจะไม่ได้อร่อยที่สุดแต่ก็ไม่ได้แย่มาก ฉันยังไม่เป็นไร
จริงเหรอ งั้นฉันก็ไม่กลัวแล้วสิ
ฉันสบายดี โอ้มันกำลังลุกไหม้ปากฉันลุกเป็นไฟแล้ว นาธานช่วยด้วย ส่งน้ำให้เกรซ ช่วยฉันด้วย ข้างในกำลังลุกไหม้เฮ้ยเขายังชั่ว น้ำช่วยได้ ดีขึ้นเยอะ ขอบคุณนะ แต่ว่าตอนนี้ถึงตาเธอแล้วนาธาน
ตาฉันเหรอ โอเค แต่ว่าไม่ล่ะ ฉันจะไม่ทำ
จะไม่ทำได้ยังไงเร็วเข้ากินให้หมด เร็วเข้ากินเข้าไป เข้มแข็งไว้
ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน มันยากเหลือเกิน มันเผ็ดมากเลยนะ ต้องกินมันฝรั่งทอดให้หมดให้เร็วที่สุด เฮ้ยหวังว่าฉันจะไม่ถูกไฟไหม้ตายตรงนี้ ฉันเกลียดอาหารรสเผ็ด ใครชอบบ้างที่เวลาทุกอย่างข้างในลุกเป็นไฟ นาธานเราเป็นห่วงเธอนะ เธอกินนาโชหมดถุงเร็วมาก นี่มันมากเกินไปแล้ว อาจจะรู้สึกแย่ได้ นาธานเกิดอะไรขึ้น ในตัวฉันกำลังเดือดพล่าน ฉันควบคุมไฟไม่ได้ จบแล้ว รู้สึกแย่เมลิซาตาเธอ
ฉันเหรอ ถึงเร็วจังฉันกลัว จะกินมันหมดได้ยังไง นาธานเมลิซ่ากำลังจะกินนาโช เมลิซ่า เธอทำได้
เธอทำได้ มันใหญ่สุดๆ น่ากลัวจริงๆ แต่เราเชื่อมั่นในตัวเธอ รีบลองแล้วเข้า
ใช่ น่ากลัว หวังว่าฉันจะไม่ถูกไฟไหม้ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ เมลิซ่าน่าสงสาร เหลืออยู่นิดหน่อยเท่านั้น หมดแล้ว มันเผ็ดมาก เพื่อนๆ รู้สึกเหมือนข้างในกำลังเดือดพล่าน ไฟออกมาหมดแล้ว แต่ว่าฉันเป็นคนทำไฟไหม้ข้างนอก เราต้องการนักดับเพลิง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแซกมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว มาจัดการทุกอย่างให้เข้าที่กัน อีกนิดนึง จบงาน ไม่มีไฟแล้ว แต่ว่ามีอะไรให้ฉันกินไหม?